เหยาะๆวิ่งเหยาะๆ วิ่งเหยาะๆครึ่งชั่วโมง โอ้ย ขอโทษด้วยนะคะถ้ากล้องสั่นนะ รถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยผมก็หลุดวันนี้ อะไรลูก โอ้ย กลัวหมางับ โอ้ย อุ้ย อะไร จะวิ่งได้ไหมล่ะเนี่ย วิ่งแล้วกลัวเขาจะวิ่งตามแล้วเขาจะงับขา เอาไงดี จะวิ่งอยู่ในซอยนี้ ดูดิ ดูดิ โอ้ย เอา ไปได้เหรอ โอ้ยจะวิ่งกลัวหมางับ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เดี๋ยวให้น้องหมาไปก่อน ไปยังถ้าหนุ่มวิ่งแล้วเขาจะวิ่งตามแล้วกลัวจะงับขา มาอีกแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่แค่วิ่งเหยาะๆเองนะคะเหงื่อออกเยอะเลย วิ่งได้แล้วเนาะ ไปค่ะ <laughs> ยันหมาแลนน้ำ วันนี้ตัวหนักหน่อย <laughs> เมื่อวานกินยำขนมจีนค่ะ ผมก็รุดเอา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ เมื่อกี้ไม่เต็มรอบนะ เมื่อกี้มีหมามาวิ่งแข่ง เอาใหม่เริ่มใหม่ค่ะ <laughs> ท้องฟ้าสดใสอากาศปลอดโปร่ง ไปค่ะ เจ็บแขว วันนี้ไม่ค่อยพิ้ววันนี้กินขนม เมื่อวานหนูกินขนมจีน กินยำขนมจีน กินยำขนมจีนกับต้มยำไก่ก่อนนอน กินแล้วก็นอน วันนี้ตัวจะหนักๆหน่อย ขอโทษด้วยนะคะ ถ้ากล้องมันสายนะ กล้องมันสั่นๆหน่อยขอโทษค่ะ เหมือนเดิมค่ะเหยาะๆอาทิตย์ที่แล้วมันวิ่ง วอร์มวันจันทร์ วันนี้วันอังคารอาทิตย์นี้ วอร์มอาทิตย์ละวันก่อนนะคะ เพราะว่าบางวันผมก็โยคะค่ะ เช้านี้เหนียงก็มา สวัสดีเช้าวันอังคารค่ะ พอมันวอร์มหนึ่งรอบ หนึ่งรอบครึ่งแล้วประมาณ ปิดไลฟ์เนาะ กล้องจะได้ไม่สั่น ทักทายกันยามเช้าค่ะ เย่ หนึ่งรอบ หนึ่งรอบกับอีกครึ่งรอบ <laughs> นั่งก่อนเก้าอี้ทิพย์ <laughs> นั่งเก้าอี้ทิพย์ ตรงนี้เคยเป็นเก้าอี้ทิพย์สำหรับแหม่มเนาะ เมื่อ3 ปีที่แล้ว ก็อย่างที่บอกไม่ได้ลงออกมาออกกำลังกายแบบนี้ประมาณ 2-3 ปีแล้ว ไม่ใช่สิเกิน 3 ปี 4 ปีแล้ว โอเค โอเค งั้นแหม่มขอตัวลาไปก่อน เผื่อมีรุ้งตอนเช้า นี่ เผื่อมีรุ้งกินน้ำตอนเช้า เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ ปิดไลฟ์ด้วยการวิ่งออกกำลังกายหนึ่งรอบครึ่งรอบละ 5 นาที